ก็วันนี้นะคะมินจะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีคนคอมเมนต์ถามมินมานะคะ ก็คือถามว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนจากระบบ manual ระบบบิลมือระบบแบบ เจ้าของกิจการสมัยเก่าที่บ้าน สู่การเป็นระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างและเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วมีวิธีการดีลกับมันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิ้นและช่อง Minto Solo Journey อีกแล้วเนาะวันนี้นะคะมินก็มาในคอนเทนต์ลูกสาวเถ้าแก่ค่ะ ก็วันนี้นะคะมินจะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีคนคอมเมนต์ถามมินมานะคะ ก็คือถามว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนจากระบบ manual ระบบบิลมือระบบแบบ เจ้าของกิจการสมัยเก่าที่บ้าน สู่การเป็นระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างและเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วมีวิธีการดีลกับมันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมินจะแบบพูดภาพรวมวิธีการในภาพรวมก่อนเนาะว่า 1 2 3 4 มินทำอะไรแล้วเดี๋ยวมินจะทำคลิปลงลึกให้แต่ละอันว่าเฮ้ยแต่ละอันแต่ละขั้นตอนอ่ะเจอปัญหาอะไรแก้ยังไงเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ พอมินกลับมาที่บ้านเนาะมินก็ดูก่อนคือนั่ง list ปัญหาก่อนว่าที่บ้านเราอ่ะตอนเนี้ยมีปัญหาอะไรบ้าง มีอะไรที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ อย่างเช่นว่าตอนนั้นเนาะที่บ้านเจอก็คือจะเป็นระบบเรื่องภาษีเรื่องบัญชี อันเนี้ยก็คือมินก็จด list ลงไปว่าเรื่องระบบบัญชีภาษีมินมีปัญหา อันที่สองก็คือที่บ้านเราเนี่ย มีปัญหาเรื่องระบบแบบการเช็คสต็อกสินค้า เพราะว่าเราลงสต็อกด้วยมือมาตลอด หรือว่าบางอันไม่มีสต็อกด้วยซ้ำคือมีแค่เดินไปดูว่าเอ้ยของหมดหรือยังของมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนเราก็ list ไว้ว่าโอเค ระบบสต็อกเรามีปัญหา อันที่3ก็คือเป็นพวกแบบระบบเรื่อง HR เรื่องพนักงานไม่ว่าจะเป็นแบบการจ่ายเงินเดือนหรือว่าระบบพนักงานต่างๆเนาะเพราะว่าอย่างของเราทำงานที่อังกฤษมาหรือว่าที่เราเคยเจอคือ มันก็จะมีการแบ่งหน้างานนะคะ แบ่งตามแผนก แบ่ง section แบ่ง manager มีขั้นตอนการทำงานเรียบร้อย แล้วก็ระบบจ่ายเงินเดือนนะตอนนั้นนะคือยังเป็นแบบเมื่อ 5 ปีที่แล้วเหมือนนานนะ แต่คือเมื่อโลกไปถึงไหนกันหมดแล้ว แต่ว่าคือของมินอะยังเป็นระบบที่แบบนั่งนับเงินใส่ซองให้อยู่เลยของแต่ละคนเป็นเงินสด ก็พอมิน list ทุกอย่างออกมาแล้วนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างเนาะในขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่2ก็คือมินจะหาข้อมูลก็คือรวบรวมข้อมูลต่างๆนั่นแหละมาวิเคราะห์เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงก่อนที่เราจะเอาไปคุยกับพ่อแม่เรานะคะ ก็อย่างเรื่องบัญชีภาษีอย่างเงี้ยคือมินก็พอมา search ดูแล้วก็อ๋อ งั้นเราต้องจดบริษัทเว้ย เพราะว่ามันจะประหยัดภาษีอย่างที่มินพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะอันที่2ก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่า เอ้ย งั้นเราต้องมีระบบบัญชีเพื่อให้ค้นหาเอกสารง่าย จะมาใช้มือเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วระบบบัญชีอ่ะเขาใช้อะไรกัน แล้วความต้องการในการที่เราจะทำระบบบัญชีอ่ะมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ เรื่องสต็อกอย่างเงี้ยคือเราต้องการลึกถึงขั้นไหนเพื่อที่เราจะได้เอามาจัดการได้ถูก แล้วก็เรื่องระบบเงินเดือนระบบพนักงานอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง นอกจากทำคอมพิวเตอร์แล้วแต่คือเราจะต้องเริ่มจัดพนักงานแล้วว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรนะคะอ่ะทีเนี้ยพอมินหาข้อมูลอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมินก็เอามาวิเคราะห์ความสำคัญนะคะว่าเดี๋ยวเราจะจัดการแก้ปัญหาอะไรก่อนเนาะแล้วก็เหมือนอย่างเคสของพนักงานอย่างเงี้ยเราก็มานั่ง list ว่าเอ้ยกิจการเรานะปัจจุบันอะตอนนี้เราต้องแบ่งพนักงานให้ชัดเจนมีฝ่ายอะไรบ้างอย่างเช่นอ่ะฝ่ายขาย บัญชีส่งของคือตอนแรกๆมินก็มีแค่ 3 อันเนี้ยแบ่งง่ายๆก่อนว่าขายบัญชีส่งของเสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากที่เราหาข้อมูลวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาอันเนี้ยไปคุยกับพ่อกับแม่เราก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าเหมือนเราคือทีมเวิร์คคือครอบครัวเนาะ ก็มินเริ่มต้นด้วยการแบบเขียนแผนหลังจากที่วิเคราะห์ทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็คือเดินไปหาเขาแล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีปัญหาแบบนี้แบบนี้นะเราต้องการที่จะให้เป็นแบบนี้ป๊ากับแม่เห็นด้วยไหมคือมินจะทำอย่างเรื่องบัญชีมินก็บอกว่าเราต้องมีระบบที่ชัดเจนนะมันถึงจะเช็คได้ว่าตัวเลขเราหายไปเท่าไหร่คือมินก็บอกเขาว่าปลายทางอ่ะคือเราต้องการให้มันเช็คได้ทีเนี้ยระหว่างทางมินขอเอาระบบเข้ามาแก้นะเรื่องนี้เรื่องสต็อกก็เหมือนกันคือเราก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าสินค้าจริงๆแล้วอ่ะของเราเหลืออยู่เท่าไหร่เก็บไว้ตรงไหนทุนเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าแต่ละรอบสินค้ามาทุนไม่เหมือนกันใช่ไหมมินก็บอกเขาว่าเอ้ยเราต้องรู้ว่าสินค้าเราเหลือเท่าไหร่จัดเก็บไว้ตรงไหนทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ดังนั้นอ่ะมินต้องเอาระบบเนี่ยเพื่อเข้ามาบันทึกตรงนี้เพื่อให้เวลาเราต้องการหาเราสามารถแบบกดในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะแล้วก็เรื่องต้องจดบริษัทเนาะเรื่องแบบ ภาษีอย่างเงี้ยว่า แล้วก็อธิบายเขาว่าทำไมเราถึงต้องจดบริษัทข้อดีข้อเสียเป็นยังไงจะจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพนักงานคือมินก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยเราจะต้องแบ่งหน้างานให้มันชัดเจนเราจะมาใช้ทุกคนจับฉ่ายไม่ได้จะมาเลือกแบบใช้พี่คนนี้พี่คนนี้น้องคนนั้นทำนั่นทำนี่เราสั่งเขาทุกวันอย่างเงี้ยมันทำให้คนเราไม่รู้หน้าที่ว่าเฮ้ยฉันมาทำงานอะหน้าที่ฉันคือต้องทำอะไรไม่ใช่การทำงานตามสั่งเพราะว่าเวลาการทำงานตามสั่งอะเราไม่สามารถวัดผลการทำงานของแต่ละคนได้ว่าแต่ละคนทำงานดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะเราก็จะประเมินย้อนกลับมาตามแค่ว่าเขาทำงานตามสั่งเราได้ไหมซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่แบบ effective ในการที่จะประเมินคนนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะคือการคุยกับพ่อแม่ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะแบบไม่เข้าใจกันในแบบช่วงต้นก็เป็นได้เพราะว่าของมิ้นอย่างเงี้ยก็คือทะเลาะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะว่านึกออกไหมคะว่าเรามีประสบการณ์มีความคิดเห็นแบบนึงแต่เขาก็โตมาแบบนึงเขาก็มีประสบการณ์มาแบบนึงก็คือเหมือนเขาก็คิดว่าเฮ้ยก็เขาทำของเขามาแบบเนี้ยจนเลี้ยงเราได้จนส่งเราเรียนจบได้นะคะแล้วทำไมวันเนี้ย มันถึงจะกลับมาเปลี่ยน เราต้องค่อยๆหาตรงกลางก่อน คือเราอาจจะไม่ได้ทำทุกเรื่องที่เรา list ออกมาได้ในครั้งเดียว แต่ว่าเราอาจจะเริ่มเปลี่ยนกันวันละเรื่องอย่างเงี้ย อันแรกอย่างเงี้ย คือเราอาจจะคุยเรื่องการแบบจัดระบบบัญชีก่อน ก็คือเหมือนหยิบมาทีละเรื่อง แล้วก็คุย แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ขออาจจะดีลกับเขาว่า เฮ้ย ขอทำนะ ขอลองเรื่องเนี้ย ขอดูนะ แล้วแบบคิดว่านะ ต้องเน้นให้เห็นแบบปลายทางว่า ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้อะพวกเราจะดีขึ้นยังไงอะไรเงี้ยในการคุยกับพ่อแม่เนาะ เสร็จแล้วนะ ทีนี้พอเราคุยกับพ่อแม่แล้วขอหนึ่งเรื่องที่เราจะแก้ก่อนเสร็จปุ๊บ เราก็เอาอันเนี้ยมาวางแผนว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างก่อน แล้วก็เหมือนเตรียมในเรื่องแบบการตอบปัญหาตอบคำถามพนักงานให้ได้ เพราะว่าเหมือนอย่างเราจะไปสอนเขาว่าเหมือนเราจะเอาอันเนี้ยเข้าไปใส่เขาอะคือคนเราอะกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนาะ พนักงานเขาก็จะแบบต่อต้านอันแรกเลย อย่างแรก reaction แรกที่เขาจะทำเลยก็คือต่อต้านเราก่อน ดังนั้นอ่ะเราจะต้องตอบคำถามเขาให้ได้ว่าอันเนี้ยมันดีกว่ายังไงและทำไมต้องทำเสร็จปุ๊บพอเราเตรียมตอบคำถามอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยเอาอันเนี้ยมาคุยกับพนักงานแล้วก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มิ้นหวังว่าอันนี้นะคะคือมันจะมีประโยชน์สำหรับทุกคน เพราะว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ มิ้นก็มาแตกมาขยายให้ฟังว่าเฮ้ยเริ่มต้นมิ้นทำยังไงอะไรยังไงก่อนเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแต่ละเรื่องแต่ละขั้นตอนอ่ะคือมิ้นจะมาอธิบายให้อย่างละเอียดเลย ก็สามารถสอบถามมิ้นมาได้นะคะ ในอะไรที่สงสัยมิ้นก็จะมาทำคลิปอธิบายให้เป็นฉากๆเลยว่าอยากรู้เรื่องไหนก่อนเนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ดูอยู่นะคะ ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสำหรับวันนี้มินและลูกสาวเถ้าแก่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ